ประเทศไทยเป็นเป็นประเทศที่มี แหล่งผลิตกัญชาซึ่งดีที่สุดคือพันธุ์ซาติวา
อืม
ไอ้พันธุ์ซาติวานี่ข้อดีของมันคือมี ที เอช ซี สารสารเคมีในในมันชื่อ ที เอช ซี เตตราไฮโดรคานาบิโนสูง
ครับ
เปอร์เซ็นต์มันถึง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งตัวนี้มันใช้รักษาโรคมะเร็งได้ดี
อืม
นะ
การการรักษามะเร็งหรือกระบวนการในการทำงานของของ ที เอช ซี เนี่ย
ที เอช ซี เนี่ยเป็นตัวไปทำลายเซลล์มะเร็งโดยตรง
คือ ครับ
โดยไปกระตุ้นทำให้ยีนที่ฆ่าตัวตายของเซลล์มะเร็งตื่นขึ้นมาทำงาน
ก็คือไปเร่งกระบวนการอะพอพโทซิสของเซลล์มะเร็งให้เร็วขึ้น
ใช่เซลล์มะเร็งจะตายเองเพราะฉะนั้น เอ่อ ที เอช ซี เราจะเห็นว่าเวลาถ้าใช้คุณได้โดสพอสมควร ใช้ในโดสในในขนาดยาซึ่งซึ่งพอพอพอนะ สูงพอเนี่ยนะมันจะทำให้เซลล์มะเร็งยุบขนาดเราลงได้เร็วมาก
อืม
อย่างโรคมะเร็งปอดหรือมะเร็งที่ผมเจอนะมะเร็งไทรอยด์
ครับ
มะเร็งปอด เนี่ยยุบขนาดได้เร็วมากภายในเจ็ดวันถึงสิบสี่วันเองอะ
อืม
เร็วขนาดนั้นรวมทั้งมะเร็งเต้านมด้วย
ครับ
ซึ่ง เอ่อ พูดตรงๆนะว่า เอ่อผมไม่รู้ว่าการฉีดคีโมมันยุบเร็วขนาดไหนนะแต่ว่าถ้าคุณบอก
อืม
ใช้กัญชาเนี่ยขนาดที่เขาใช้คือสองกรัมสามกรัมต่อวัน คือเอ่อหกสิบกรัมในภายในเก้าสิบวันน่ะ โดสที่เขาโดสที่สามารถทำลายเซลล์มะเร็งได้คือหกสิบกรัมในเก้าสิบวันต้องอยู่ที่ว่าขนาดของกัญชาที่เขาที่เขาใช้ ชนิดของกัญชาที่เขาเอามาใช้เนี่ยเป็นแบบไหนเพราะตอนนี้มันมีหลายแบบไง กัญชามาผลิตมาผสมกับไอ้ไอ้โน่นไอ้นี่มาที่ที่เยอะที่สุดก็คือผสมกับน้ำมันมะพร้าวมา
ครับ
นะหนึ่งต่อหนึ่งอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
อืม
ห้าสิบกรัมนี่มันก็จะเป็นเนื้อกัญชาจริงยี่สิบห้าเอง
อืม
เพราะนั้นมันอาจจะ ไม่เร็วเท่าไอ้เนื้อกัญชาร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ถ้าแบบที่ เอ่อที่เขาแนะนำให้ทำก็คือคุณปลูกเอง
อืม
ปลูกและใช้ผลิตเองซึ่งวิธีผลิตน้ำมันกัญชาเนี่ยมันไม่ยากเขาบอกว่าที่ผมฟังจาก
ครับ
อาจารย์หมอสมยศกิติมั่นคงนะท่านบอกว่าใช้กัญชาหกต้นเองอ่ะ
อืม
หกต้นเองจะได้หกสิบกรัม
อืม
ที่พอที่สามารถจะพอรักษามะเร็งได้หนึ่งคอร์ส
อืม
คือประมาณหกสิบกรัมนี่ใช้หมดภายใน สองสาม เดือน
ครับ
เพราะนั้น ถ้าถ้าถ้ามันจริงคือคือผมก็เชื่อเพราะว่า ประสบการณ์ที่ผมพบด้วยตัวเองนะผมเจอคนไข้คนหนึ่งมะเร็งไทรอยด์
ครับ
เขาใช้กัญชาอยู่แล้วเขาใช้กัญชามาข้างนอกแล้วแต่ว่าพอจะใช้อีกโรงพยาบาลหนึ่งโรงพยาบาลนั้นไม่ยอมให้ใช้ไง
อืม อืม
เขาก็เลยบอกย้ายมาอยู่ที่โรงพยาบาลที่ผม
ครับ
ผมทำอยู่ตอนนั้น
อืม
ปรากฏว่า มะเร็งวันที่มาถึงผมวัดวัดรอบเส้นรอบ วัดขนาดของเซลล์มะเร็งก็ประมาณสัก เจ็ดแปดเซนเกือบสิบเซนน่ะ
ครับ
ไม่น่าเชื่อเจ็ดวันเหลือสามเซน
อืม เร็วมาก